วันนี้เกิด ฉุกคิดขึ้นได้ว่า เราปวดเข่านี่อาจจะเกี่ยวกับเรื่องร้อนเย็นก็ได้นะ ก็เลยมาใช้สระน้ำของ คอนโดที่อยู่เนี่ยนะ แล้วก็ทดสอบดูจากข้อมูลที่ หมอข้างๆก็บอกว่าที่เราปวดเข่าเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าเซลล์เนี่ยขาดน้ำ บางคนก็บอกว่าเซลล์ เส้นเอ็นเนี่ยมันร้อน นะบางคนก็บอกว่าต้องไป ว่ายน้ำข้อสรุปเหล่านี้ทำให้เรา มาวันนี้มาทดลองอาบน้ำซึ่งแปลกมาก แต่ก่อนเด็กๆก็ชอบว่ายน้ำ แต่เดี๋ยวนี้อายุมากขึ้นแล้วทั้งที่อยู่คอนโดก็มี สิทธิพิเศษที่จะได้ว่ายน้ำของ ส่วนกลางได้แต่เรากลับไม่ค่อยใช้ ก็เลย หาข้อสรุปตัวเองว่าอ๋อเป็นเพราะว่าเรากลัวหนาว เนื่องจากกินมังสวิรัติมาหลายปีแล้วก็กลายเป็นความกลัวลึกๆว่าสระว่ายน้ำเนี่ยมันน้ำมันเย็น แล้วก็ ปฏิเสธบ่อยๆแต่วันนี้ทะลุมิติเลยว่า เราจะต้องลงไปแช่ในน้ำให้ได้ แล้วก็ไปพิสูจน์ว่ากล้ามเนื้อส่วนที่เราปวดตึง อันเนื่องมาจากไปฮ่องกงมา7วันเนี่ยเป็นไปได้ไหมว่า เป็นเพราะว่าเรากล้ามเนื้อส่วนนั้นมันตึงมันร้อนมันเกร็งมากเกินไป แล้วนี่ก็ทดสอบครั้งที่1นะ ใครก็เข้ามาดูอันนี้ก็เหมือนกับมาร่วมพิสูจน์กับผมไปนะครับว่ากล้ามเนื้อส่วนที่เราตึงเราเกร็ง คุณเคยตั้งข้อสังเกตไหมว่าถ้าลงไปแช่น้ำแล้ว น้ำเนี่ยมันมีทั้งอุณหภูมิที่เย็นกว่า แล้วก็เป็นน้ำที่จะทำให้ ที่เขาบอกว่าร่างกายคนเราเลือดข้นแล้วกล้ามเนื้อมันจะตึงเนี่ย น้ำส่วนนี้ทั้งอุณหภูมิ ก็จะทำให้กล้ามเนื้อที่เรายึดตึงคลายออกด้วย เนี่ยผมก็เอาทฤษฎีเอาองค์ความรู้เนี่ยมาทดสอบดู นะ ในนี้ผมลงไปแช่มาประมาณสักครึ่งชั่วโมงละ นี่เป็นครั้งที่หนึ่งผมขอบันทึกไว้ เผื่อใครจะทำไปกับผมแล้วก็มาแลกเปลี่ยนกันก็ได้โดยเฉพาะคนที่รู้จักกันนะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มต้นลองใช้วิธีไม่ต้องไปผ่าตัดไม่ต้องไปกินยา รู้แต่ว่า กล้ามเนื้อที่ตึงอยู่ถ้าเราลงไปแช่น้ำ อุณหภูมิที่ร้อนมันจะเย็นลง หรือแม้แต่คนที่อยู่ในเขตหนาวที่เขาก็เย็นร้อนร้อนเย็น พวกอินเดียเขาก็มีศาสตร์ ว่าโดยการแช่น้ำร้อนเย็นร้อนเย็น ทำไมเรามองข้ามไปนะ วันนี้สะดุดละก็เลยใจกล้ามาแช่น้ำแช่น้ำก็รู้สึกว่าไอ้ส่วนที่ตึงไอ้หย่อนลง ส่วนที่ตึงหย่อนโดยไม่ต้องไปกินยานะ เดี๋ยวลองดูทำสัก 5 ครั้ง 10 ครั้งดูซิจะดีขึ้นไหม นี่เป็นวิธีการหนึ่งที่เราคิดว่าอาจจะช่วยลดเรื่องการปวดเข่าโดยที่ โอ้ไปดูในคลิปใน TikTok ใน YouTube มันมีแต่การเปลี่ยนมันมีแต่การ ยืดหดไปที่ท่าแต่ว่ามันปวดอ่ะมันปวดก็ยืดไม่ค่อยได้นะหมอเน้นแต่เรื่องท่านั้นท่านี้เรื่อยๆแต่ไม่ได้เน้นที่ตัวอุณหภูมิไม่ได้เน้นที่การผ่อนคลาย เนี่ยผมแหกคอกแหกกรอบมาอีกแบบหนึ่งละ ใครจะลองกับผมก็เชิญนะครับ